การนอนเช้า ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าการนอนเช้าคืออะไรนะ คือการนอนในช่วงเอ่อ ตั้งแต่เที่ยงคืนขึ้นไป ถ้าที่เกิดจะพูดจริงๆก็ประมาณตีห้าหกโมงหรือตีสามตีสี่ตีห้ากว่าๆประมาณนี้พูดพูดได้เลยว่า energy ค่อนข้างน้อย <laughs> ดูจากน้ำเสียงกูแล้วน้อยมากๆ ก็มันไม่ได้มีแค่เรื่องนอนนอนเช้าหรือว่าอะไรประมาณนี้มันก็มีอยู่เรื่องที่บ้านหรือว่าอะไรพวกนี้ก็มี ก็ปกติแหละปกติ ก็คือนอนเช้าเนี่ย หรือว่านอนแบบไม่ตรงเวลาส่วนใหญ่กูชอบเรียกนอนเวลาอเมริกาอย่างเงี้ยกูชอบเรียกนะมึงนอนเวลาอเมริกา เพราะว่าส่วนใหญ่กูนี่ถ้านอนแบบเช้าสุดๆก็จะเรียกว่าสายเลยก็ได้มั้งคือสิบโมงเช้าสิบโมงเช้าไม่ได้ทำอะไรหรอกกูดู The Game Award ตลอดเลย แล้วพวกไอ้เหี้ยรายการอะไรที่มันเกี่ยวกับเกมนี่กูจะ stay all day all night อ่ะไอ้เหี้ยเพื่อดูเสร็จแล้วก็ไปนอนต่อฮู้ ไอ้เหี้ยแล้วตื่นมาอีกทีคือตอนไหนวะตอนเย็นไอสัตว์เวลาทั้งหมดที่กูสามารถไปไหนก็ได้หายหมดเลยกลายว่าตอนเย็นกูตื่นขึ้นมาเซเว่นไม่เปิดเปิดหรือเปล่าวะหรือว่ากูไม่ค่อยเดิน หรือว่าร้านอาหารแถวไหนที่แบบว่าจะเปิดในช่วงบ่ายๆหายหมดกลายว่ากูต้องไปที่เดียวคือไปเซเว่นอีเลฟเว่นซึ่งมันก็ดีนะเว้ยซึ่งมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าเขาไม่รับทูเขาไม่รับโอนอะดิเฮียเขารับ True Wallet เศร้าอยู่เศร้าอยู่กูต้องเอาแบงค์ไปตลอดเลยเวลาถ้าเกิดจะไปเซเว่นไอ้เหี้ยเคยอยากปรับเวลาให้แบบว่านอนไวกว่านี้นะแต่พอลองไปลองมาปุ๊บมันก็กลับมานอนตอนช่วงตีสามตีสี่ตีห้าเหมือนเดิมบางทีก็อาจจะอยากปรับไปนอนแบบสี่ทุ่มก็ได้อยากตื่นไวๆแบบตื่นหกโมงก็ได้ไม่ใช่แบบว่านอนอยู่ประมาณตีห้าแต่ร่างกายบอกให้ตื่นประมาณสิบโมงเช้าอย่างเงี้ยกูก็เกือบตายห่าอยู่แล้วและโดยเฉพาะกูที่แบบว่าพอได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหรือว่าเสียงอะไรดังๆนิดนึงนี่คือ เหี้ยกูไม่นอนแล้วไอ้สัตว์กูตื่นขึ้นมาเลยกูตื่นขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องนอนแล้วให้ครบชั่วโมงสิบชั่วโมงช่างแม่งเอาไปเลยกูนอนแค่ห้าชั่วโมงพอพอพอห้าชั่วโมงไปเลยไอ้เหี้ยแล้วเป็นไงไอ้เหี้ยสภาพกึ่งเป็นกึ่งตายไอ้เหี้ย ฮู้ ตอนนี้ ถ้าเกิด เงียบๆนิดนึงก็ไม่ได้อะไรหรอกนะเพราะว่าเล่นถ่านอยู่ พอดีใช้เมาส์ Logitech ใช่ไหมแบบที่มันต้องใส่ถ่านอะถ่าน สอง เอ ด้วยฮู้แล้วตอนเนี้ยกูมีเรียงกันแบบเป็นแพ็กเกจแล้วเนี่ย คือ ถ่านที่กูเรียงกันคือใช้หมดแล้วอันนี้เหลือก้อนสุดท้ายด้วยส่วนใหญ่สาเหตุที่นอนดึกก็
ซึ่งส่วน
<laughs> ก่อนอื่นเลยกูเป็นคนที่แบบว่าเล่นเกมเยอะถ้าเป็นในช่วงนั้นคือเล่นเกมเยอะแต่ถ้าเกิดจะแบบว่าเวลาปะเวลาแปรปรวนจริงๆก็คือช่วงโปรเจกต์คือโปรเจกต์นี่ถ้าไม่นอนได้ก็คือไม่นอน คือมันต้องเสร็จให้อาจารย์ตรวจแล้วก็ไปแก้ใหม่แล้วก็ทำเหมือนเดิมไปเสร็จแล้วก็แก้ใหม่แล้วก็ไปนอนตอนกลับจากวิทยาลัยอย่างเงี้ยโอ้ เชียเอ้ยทรมานเหลือเกินโปรเจกต์คุงหรือไม่กูก็ไปเล่นอยู่กับเพื่อนโซนต่างชาติที่แบบว่าเวลาต่างชาติแม่งต่างจากเวลาไทยแบบชั่วโคตรอย่างเช่นมีเพื่อนอยู่ที่อเมริกาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยคนนั้นเขานอนประมาณเอ่อสิบเอ็ดโมงถึงสิบสองโมงเช้าไอ้เหี้ยกูก็ไปนอนตามเฉยเลยเหี้ยกลายเป็นว่ากูได้กลายเป็นว่าเป็นคนนอนเวลาอเมริกาไปเลยแล้วแม่งชิบหายตรงที่ว่ามันเคยมีครั้งหนึ่งที่อาจารย์เขาให้ เรียนออนไลน์ใช่ไหมก็คือช่วงโควิดนั่นแหละคือให้เรียนออนไลน์ใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูหลับในคาบมีแค่อย่างเดียวที่กูทำนะเว้ยคือยกมือขึ้นแล้วบอกว่าเฮ้ยมาครับมาครับไอ้เหี้ยกูต้องให้เพื่อนปลุกด้วยนะต้องให้เพื่อนปลุกด้วยไม่ปลุกไม่ได้เดี๋ยวแม่งอาจารย์ถามว่าเฮ้ยนี่มึงมาจริงปะเนี่ยหรือไม่อยู่ดีอาจารย์ก็เสือกมาถามกูเรื่องสิ่งที่อาจารย์สอนก็เออแดกกันไปดิไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะ แต่ยังไงซะร่างกายกูมันชินกับการนอนดึกไปแล้วนะเดี๋ยวสงสัยก็ต้องปรับเวลาอีก คลิปนี้บทสรุปก็คืออย่านอนดึกนะครับมันไม่ดี